สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอเฟลไอเฟลช่วยแนะนำตัวให้พ่อเป็นภาษาอังกฤษฟังหน่อยครับลูก
Hello everyone, my name is just call me I L A A O A K K K myself. Thank you.
โอเค นี่คือพร้อมจะคุยกับคุณครูแดงแล้วใช่ไหมครับ พร้อมยังครับ
พร้อม
โอเค วันนี้ไปโรงเรียนคนเดียวเนาะ เพราะว่าน้องไม่อยู่ใช่ไหม น้องไม่สบายใช่ไหม น้องอยู่ไหน น้องเอล ดีขึ้นยังครับ ไอนิดนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้อยู่บ้านก็หายใช่ไหม หายหรือไม่หาย โอเค พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ ได้ไหมพรุ่งนี้ไปได้ไหม ฮะ ไปได้นะพรุ่งนี้นะ โอเค ต่อไปเราจะมาส่งไอเฟลกันแล้วนะครับ จะถึงแล้ว เตรียมตัว
เอามา
เฟล
สวัสดีครับ
โชคดีนะลูกนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวครูเปิดให้ ไปมาแล้วครั
ขอแกะหน่อ
บ สวัสดีครับ
ย
วันนี้เราจะมาแกะ
ขอแกะหน่อ
กล่อง Pop Mart นะครับ
ยขอแกะหน่อ
วันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย
ยให้หนูแกะได้ไหมพ่อแม่ให้
แกะตรงนี้ก่อน
วันนี้คือ
หนูแกะได้ไหม แม่ให้หนู แกะ
Powerpuff Girl นะครับ
แม่ไม่
Cry Baby นะครับ
ให้เฟล
แม่ให้หนูแกะได้ไหม
ให้ หนูจะแกะกล่องข้างนอกหรือแกะถุงข้างใน
วันนี้ควรจะแกะ ชื่อว่าน้องไอเอลนะครับ
โอเคอันนี้หนูดึง ดึง
เอาเลยครับ ได้รับอนุญาตจากแม่ให้แกะนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ Cry Baby นะครับ
โอเค
ตัดให้หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
แล้วนึงเอานิ้วออกเอานิ้วออกลูก แม่ใช้คัตเตอร์
คัตเตอร์เด็กห้ามใช้นะครับ ผู้ใหญ่ใช้ได้ครับ
ให้เฟลแกะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้
ให้เฟลแกะ
ว
เอา
ล้วงออกมาแล้ว
เมื่อกี้ตกลงกันเฟลมาด้านหลังน้องสิ
มันคืออะไรครับ ขอดูหน่อยครับ
ดูนี่น่ารักอ่ะไอเฟลมานี่มาแกะ
ว้าว ขอชมหน่อยครับ
ให้ไอเฟลมาตรงนี้
มันคืออะไรก็ไม่รู้
งั้นไอเอลแกะไอเฟลไม่
Bunny Blossom นะครับ
ไอ้หนูจะแกะมา
หนูไม่มาตรง นี้
Bunny Blossom นะครับ โอเค
มา
เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ คนที่แกะคือน้องไอเฟลนะครับเดี๋ยวไอเฟลจะมา
ไอเอลลองไหนลูกไอเอลหนอกค่ะ
แกะนะครับมาเลยเฟลมาเลย
อ่ะ
แม่ก็ได้ตัวตามนี้อ่ะ
มาแล้วครับไอเฟลจะมาแล้วครับเฟลมาเลย
อย่าตำนะอย่าตำนะ
ไหน
ตำนะเพราะว่าอันนี้
ออกมาดูหน่อยครับ ไหนครับ
โชว์โชว์
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย
โอ้ยน่ารักมากเลยอะว่า
ไม่มีใครเอามาให้ดูเลยไหนครับไหน
ปล่อยปล่อย
นั่นคือโอ้โห นี่นะครับโอ้โห
น่ารักมากๆเออ
น่ารักจริงๆด้วยเดี๋ยวขอชมหน่อยขอชมหน่อย
ให้พ่อถือหน่อย
ขอชมหน่อยถ่ายรูปคู่กับไอเฟลหน่อยเร็ว ไหนเอลเหรอไหนโอ้ยน่ารักจุงเลย น่ารักเหมือนคนถือเลย ให้พี่เฟลถือบ้าง
พี่เฟี้ยวถือมาให้พี่เฟี้ยวถือ
ไหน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  ไหนถือบ้างถือบ้าง หันมาหน่อยโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วไปแล้วได้ตัวนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เป็นของเป็นหนู
เดี๋ยวครับโชคดีครับไปเร็ว สวัสดีครับสวัสดีคุณครูด้วย ปิดประตูให้พ่อด้วย เฟ่ปิดประตูให้พ่อด้วย ขอบคุณครับ